ข้อเท็จจริงว่า คุณภาพการก่อสร้างเอ่ย วัสดุที่ใช้เอ่ยเนี่ยอันนี้ผมไม่กล้าไปวินิจฉัยนะ แบบโครงสร้างอะไรต่ออะไรผมไม่ไปวินิจฉัยเพราะว่า จะต้องให้ทางคนที่เขาเกี่ยวข้องเขาไปวินิจฉัยว่ามันมีปัญหาอะไรตรงไหนอะไรยังไงนะแต่สิ่งที่เรา
ค่ะ
คิดว่า เออมีหลายคนมาถามอ้าวว่าถ้าอย่างเงี้ย ถ้าจะต้องรับผิดชอบในการสร้างใหม่ใครจะเป็นคนสร้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใครเป็นคนดำเนินการที่นี่เกี่ยวข้องกับใคร
เออใช่ไหม เอออะไรมันมันมาแค่ไหนแล้ว เออรายละเอียดว่าเขาเบิกเงินไปกี่ก้อนแล้วเป็นเงินเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ก็เรื่องหนึ่งแต่เมื่อมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่ต้องดูวูบแรกเวลาเกิดอุบัติเหตุ นะก็คือว่าโครงการนั้นเนี่ยได้ทำประกันวินาศภัยหรือประกันอะไรอุบัติเหตุอะไรไว้หรือเปล่าซึ่งปกติต้องทำมันต้อง
ค่ะ
cover อยู่แล้วแหละ ก็ได้มีการตรวจสอบนะก็ปรากฏว่า บริษัทเขาทำคือคนที่เป็นคนสร้างอ่ะกิจการร่วมค้าสองเจ้าอ่ะอิตาเลียนไทยกับบริษัทที่เป็นเครือของ China Railways เนี่ยนะ
China Railway Number สิบ ประเทศไทยจำกัดเนี่ยค่ะ
เออ คือมันจะ number ten number nine เนี่ยมัน number one อะไรไม่รู้ละ
เห็นชื่อที่ออกมา
ก็เขาเขามีทำประกันแบบชนิดที่เรียกว่าครอบคลุมความเสี่ยงทุกประเภท
กับกี่บริษัทคะอาจารย์ประกันอะ
สี่บริษัท
ค่ะ
เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ วงเงินที่เขาประกันไว้ สองพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท
ค่ะ
บริษัทที่ประกันเนี่ยคือร่วมกันเป็น syndicate เนี่ยสี่บริษัท ก็คือบริษัททิพยประกันภัยร้อยละสี่สิบ
ค่ะ
บริษัทกรุงเทพประกันภัยร้อยละยี่สิบห้าบริษัทอินทรประกันภัยร้อยละยี่สิบห้าแล้วก็บริษัทวิริยะประกันภัยเนี่ยร้อยละสิบ
ค่ะ
คราวนี้ ต้องเข้าใจก่อนนะว่าบริษัทประกันวินาศภัยเนี่ย เขาก็จะรับ แล้วก็มีการส่งต่อไปบริษัทที่เขาเรียกว่าประกันภัยต่อเรียกว่า reinsurance แล้ว reinsurance ในบ้านเรานี่ก็มีแล้ว reinsurance ในบ้านเราเนี่ยก็ไปรีต่อข้างนอกอีก
อืม
ระบบมันเป็นแบบนี้
ค่ะ
นะมันไม่ใช่รับความเสียหายทั้งหมดเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละเจ้าเนี่ย เขาแบกรับความเสียหายในสัดส่วนที่เขาต้องจ่ายจริงเท่าไหร่อันนี้อันนี้ต้องไปถามเขา
ค่ะ
ด้วยเหตุที่บริษัทสามบริษัทนี่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
จากสี่ก็อันนี้สามอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
อ่าจาก ใช่ คือเอ่อก็มีทางทิพยประกันภัย
ค่ะ
อันนี้ทางทางทางผู้บริหารเขาก็บอกว่าว่าดูแลให้ตามเงื่อนไขนะ
ค่ะ
นะก็คงไม่ side effect ก็คงเขาก็บอกว่าครอบคลุมหมดนะมีความแข็งแกร่งทางการเงิน เงินกองทุนต่อความเสี่ยงอะไรเขาก็มีครบ
ค่ะ
บริษัทกรุงเทพประกันภัยนะเขาก็มาอธิบายว่าเขาบริษัทเขาอย่างนั้นอย่างนี้มีอะไรเงี้ยเขาก็พูดง่ายๆโดยสรุปก็คือว่า เป็นหนึ่งที่เขาทำประกันในสัดส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะก็ตอนนี้ก็ต้องไปตรวจดูว่าเขาจะต้องรับผิดชอบอะไรเท่าไหร่แต่เท่าที่ผมเข้าใจ ปกติแล้วเนี่ยมันก็ต้องคิดตาม ความคืบหน้าของโครงการ อย่างที่เขาบอกว่าโครงการนี้ ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเท่าไหร่นี่ต้องมานั่งคิดดูอันนี้ก็ต้องดูเงินงวดที่เขาจ่ายอันนี้มันตรวจสอบได้แหละนะ ส่วนส่วน จะนั่นยังไงก็ค่อยว่ากันนะก็ส่วนใหญ่ก็ประกันต่อทั้งนั้นนะคุณไม่ได้รับไว้ทั้งหมดนะ อีกบริษัทหนึ่งอินทรประกันภัย
อันนี้สัดส่วน
นะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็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 บอกว่าเขาเขาดูแลอยู่นะ
ค่ะ
ไม่มีผลต่อเขาไม่มีผลต่อกิจการของเขาอันนี้ผมก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะว่าเพราะระบบมันเป็นระบบ
อืม
ส่งต่อเขาไม่ได้รับไว้หมดอะสมมุติว่า รับความเสี่ยงสมมุติว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็พันล้านสมมุติอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาคงรับว่าเขากะว่าเขาจะรับสักร้อยล้านเขาอีกเก้าสิบเขาก็ส่งไปที่อื่นไอ้คนที่รับมามันก็ส่งไปส่งมาพูดง่ายๆว่า
อื ม
เอ่อเฉลี่ยกันจ่าย
ค่ะ
ถ้ามันไม่เกิดลักษณะที่รุนแรงมากเอาอย่างตอนที่เราเกิด
โควิด
ตอนที่เราโควิดยังไม่เท่าไหร่ตอนที่เราเกิดไอ้ไอ้ไอ้น้ำท่วม
อ่า น้ำท่วม ปีไหนคะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย
ค่ะ
อันนั้นนะมูลค่าความเสียหายเนี่ยประมาณ สามแสน กว่าล้าน
ค่ะ
บริษัทที่ทำประกันส่วนใหญ่เนี่ยเป็นบริษัทลงทุนของญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จ่ายคือบริษัทแม่
อื
ที่โตเกียวนะถ้าไม่งั้นมันไม่มันไม่มีเงินมาฟื้นหรอกเพราะว่ามันต้องรับเงินต้องรับเงินเข้ามาแล้วก็เอามาเอาเงินนั้นมาใส่ลงใหม่ในการทำ
ม ค่ะ ค่ะ
อ่ะอันนี้พูดถึงเฉพาะเรื่อง
สตง
ต่ออาช่างมันนะก็ที่เหลือก็เป็นเรื่อง
ที่เหลือให้เขาไปสืบสาวราวเรื่องก่อน
ที่เหลือคือคือคือผมผมผมไม่บังอาจที่จะไปชี้ว่าอะไรเป็นอะไร
มันยังเร็วเกินไป
ไม่ใช่เร็วเกินไปเราไม่มีความรู้ไม่มีทักษะขนาดนั้น
เราได้แต่อ่านอย่างเดียว
เราก็ฟังอ่ะฟังฟังแล้วก็ดูสมเหตุสมผลไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ